สวัสดีนะคะ วันนี้เรา สั่ง อุปกรณ์ดริปกาแฟ มานะคะจาก เจ้า Shopee นะคะ หน้าตาร้านก็ จะมีความบุบเล็กน้อยนะคะเนื่องจาก การขนส่ง นะคะ เรามาดูกันนะคะว่า อุปกรณ์ข้างในเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ที่เราสั่งก็จะมีเป็น อันนี้ ร้านนะคะ ก็ขอความกรุณาให้ดาวรีวิวสินค้าด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกระดาษกรองนะคะ สีน้ำตาลแบบป้านนะคะ ใช้สำหรับ ถ้วยดริปนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ เป็นกระดาษกรองแบบวงกลมนะคะ โอ้โห สภาพ ใช้สำหรับ Moka Pot นะคะ นี่นะคะ ด้านในก็โอเคนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรกับการใช้งานนะคะ เราจะมีตัว2ชิ้นนะคะ เป็นกาน้ำนะคะกับ ถ้วยดริปนะคะ อันนี้เป็นกาน้ำรู้สึกจะ 250 ml นะคะ ไซส์ก็น่ารักมากๆเลยนะคะ นี่นะคะเล็กๆนะ ตรงปลายเนี่ยมีที่ปิดนะคะ สวยงามนะคะ โอเคนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็เป็น ถ้วยดริปพลาสติกนะคะ ไซส์ก็ 2-4 ถ้วยนะคะ นี่นะคะ เรียกได้ว่าโอเคไม่มีปัญหาทั้งสองอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองดริปกาแฟให้ดูด้วยนะคะ ว่าเจ้าถ้วยนี้นะคะ ดริปกาแฟแล้ว ออกมาเป็นยังไงนะคะ อันนี้แก้วกาแฟใบใหญ่ของเรานะคะ น่าจะวางไม่ได้ใหญ่เกิน อ๋อวางได้นะคะ พอดีเป๊ะกับใบใหญ่เลยนะคะ ก็ถ้าเป็นแก้วกาแฟใบเล็กก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ได้พอดีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูการ ชงนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้เรากำลัง ต้มน้ำร้อนอยู่นะคะ ใช้กับ ตัวกรองอันนี้นะคะ หยิบได้100แก้วนะคะอันนี้นะคะ ใหญ่บึ้มเลย พอดีเป๊ะนะคะ พอดีเป๊ะเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูการชงนะคะ มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มด้วยการล้าง เจ้ากระดาษกรองของเราก่อนนะคะ ก็คือเทน้ำร้อนลงไป นะคะ ให้กระดาษกรองเนี่ย เปียกนะคะ แล้วก็น้ำที่ด้านล่างก็ ทิ้งนะคะ เรียบร้อยนะคะ ทิ้งน้ำก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะทำการตักกาแฟนะคะ ใส่ลงไปวันนี้เราจะใช้กาแฟ 20 กรัมนะคะ เป็น ตัว อาราบิก้าของ Full City Roast นะคะ คั่วกลางของเชียงรายนะคะ เราจะใช้ เราจะทดลองเป็น 20 กรัมก่อนนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ 1 ช้อนก็เกือบเกือบ 11 กรัมนะคะ น่าจะมองไม่ค่อยเห็น 16 นะคะ ตอนนี้ 20.04 โอเค ได้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะว่ากาแฟ 20 กรัมเนี่ยมันประมาณเท่าไหร่ของเจ้า 2 คัพตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ 20 กรัม นะคะ แล้วก็นี่นะคะ 20.04 กรัม เดี๋ยวเราจะใช้น้ำครั้งแรกนะคะ อยู่ที่ 40 กรัมก่อนนะคะ เสร็จสูตรเรียบร้อยนะคะ มาดูกันนะคะว่า กาแฟ 20 นะคะ ก็จะใส่น้ำครั้งแรกที่ จะปรับกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ มาแล้วนะคะ ครั้งแรกเราจะใส่น้ำที่ 40 กรัมก่อนนี่นะคะ ก็จะเห็น ตัวเลขข้างล่างด้วยนะคะ จางๆเนาะ ทำไงดี ให้เห็นเลขชัดๆ โอเค ได้แล้วนะคะ มือใหม่นะคะ ใส่ไปก่อนนะคะ 40 กรัม ใส่ลงบนกาแฟเลยนะคะ 15 แล้วนะคะ บางคนบอกว่าต้องใส่แบบห้ามขาด อันนี้ก็ แล้วแต่นะคะ อันนี้มือใหม่ <laughs> โอเค แล้วเราก็รอนะคะ 40 กรัมแรกนะคะ หลังจากนั้นเราจะใส่อีกประมาณ น่าจะเป็น 260 ให้ครบทั้งหมด 300 นะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เป็นรูลงไปแล้วนะคะ สำหรับการดริปช่วงแรกก็ ไม่ได้ถือว่าเร็วหรือช้านะคะ นี่เปิดให้ดูนิดนึงนะคะ นี่นะคะคั่วอ่อนลงไปแล้วนะคะ แล้วเราจะใส่ เราจะไม่ได้เซตตัว ตาชั่งให้เป็นศูนย์นะคะ เพราะว่าจะใส่แล้วก็รวมกันให้ครบ จะใส่ไปอีก 260 ให้ครบ 300 นะคะ พยายามเทน้ำนะคะ ให้ลงบน เจ้าตัวกาแฟนะคะ อย่าให้โดน ในส่วนของกระดาษกรองเนาะ บางคนบอกว่าค่อยๆเทก็ได้นะคะ ทีละนิดกว่ามันจะลงไปนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ 130 กรัมแล้วนะคะ ยังขาดอีก 70 นะ ไม่นับเครื่องชั่งนะคะ วันนี้ก็ สั่งของที่ร้านนี้อยู่ที่ 222 บาทนะคะ น่าจะมีส่วนลดด้วยเนาะ อุ๊ย ยังขาดอีก 7 กรัมนะ ขาดอีก 6 กรัม 5 กรัมนิดๆนะคะน้ำ ขอเติมให้ครบเลยนะคะ โอเค เกินแล้วนะคะ แล้วเราก็รอนะคะ ขออนุญาตทิ้งไว้แบบนี้เลยนะคะ จะได้ทราบด้วยนะคะว่าการกรองดริปกาแฟ1ครั้งนะคะ หน้าตาตอนเสร็จเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็น้ำตอนที่ลงไปสุดเนี่ยเป็นยังไงนะคะ โอเค น่าจะเรียบร้อยนะคะ ได้มาแล้วนะคะ สำหรับการรีวิวนะคะ เครื่องดริป กาแฟนะคะ ก็ จะได้น้ำมาที่ประมาณนี้นะคะ 200 กรัมนะ นี่นะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ